หาอยู่ต้องดู รวมกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ สาม รุ่นยอดฮิต Ranger ไมล์น้อย D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ Triton ขับ สี่ ตัวท็อป ผ่อนเริ่ม เก้าพัน กว่าบาท รับประกันยาว ห้า ปี ส่งฟรีถึงบ้าน กดชมเลยครับ พี่น้องชาวต่างจังหวัดครับ ชาวสวน ชาวไร่ หรือพนักงานบริษัทที่อยู่ไกล อยากได้กระบะ สี่ ประตู เกียร์ออโต้ สภาพนางฟ้าไว้ใช้งานสักคัน แต่ไม่อยากเดินทางไกล วันนี้ผมจัดให้ถึงหน้าบ้านครับ Ford Ranger สองจุดสอง XLT Hi-Rider เกียร์ออโต้คันนี้ สเปคเทพมาก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จด สองพันยี่สิบสอง ไมล์แท้ๆ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร สภาพเหมือนป้ายแดง สีดำเงาวับ ภายในกว้างขวาง แอร์เย็นฉ่ำ ระบบความปลอดภัยครบ ถุงลม เบรก เอ บี เอส ลุยได้ทุกที่ด้วยตัวยกสูง High Rider ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆ เก้าพัน กว่าบาทต่อเดือน เงินเดือน สองหมื่น กู้คนเดียวผ่านสบาย ดอกเบี้ยถูกมาก เริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มีธนาคารรองรับกว่า ยี่สิบ แห่ง และก่อนส่งมอบ เราไม่ได้แค่ล้างรถแล้วจบ แต่เรามีทีมช่างเช็คละเอียด สองร้อยสิบ รายการ เช็คทุกจุด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ฟรี รถต้องสมบูรณ์ที่สุดก่อนถึงมือคุณ ความพิเศษคือไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่ ภูเก็ต หรือนครพนม เรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศ รถสไลด์ส่งถึงหน้าประตูบ้าน ปลอดภัย ไร้รอยขีดข่วน คุณแค่วิดีโอคอลดูรถกับผม ถูกใจจัดไฟแนนซ์เซ็นถึงที่ แถม warranty ห้า ปีติดรถไปด้วย อุ่นใจยาวๆ รถสวย ไมล์น้อย บริการถึงที่แบบนี้ ทักไลน์ ไอ ดี มาวิดีโอคอลดูรถได้เลยครับ ถูกใจผมส่งให้ทันทีครับ
พี่น้องสายกระบะครับ ถ้าใจมันรัก Isuzu มันต้องไปให้สุดที่เครื่อง สามจุดศูนย์ ครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ถ้ายังไม่ได้เห็นคันนี้ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Hi-Lander เกรด M ตัวท็อปสุด ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ ทำไมต้องคันนี้ ขุมพลัง สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นี่คือเครื่องยนต์ในตำนาน แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร กดเป็นมา แซงขาดไม่ต้องลุ้น ขนของหนักขึ้นเขาชิวๆ ทนทานหายห่วง เกรด M Top Spec สังเกตให้ดีนะครับ นี่ไม่ใช่เกรด Z หรือ Z Prestige แต่นี่คือเกรด M ออปชั่นความปลอดภัยเต็มลำ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนขณะถอย ถุงลมนิรภัยรอบคัน แอร์ออโต้แยกโซน หน้าจอสัมผัสระบบ HD คือหรูเหมือนรถเก๋งเลยครับ รถสีขาวมุกสวยกริบ สภาพนางฟ้า ไมล์วิ่งมาเพียง หกหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร สำหรับเครื่อง สามจุดศูนย์ วิ่งแค่นี้ คือรถจอดชัดๆ ครับ เครื่องยังแน่นปึก ราคาค่าตัว หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พี่น้องครับ ป้ายแดงตัวท็อป สามจุดศูนย์ ราคาแตะล้านกว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ท่านประหยัดเงินไปเกือบ สี่แสน ผ่อนสบายๆ หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท ได้ขับตัวท็อปสุด เครื่องแรงสุด หล่อจบจากโรงงาน ใครที่หารถคู่ใจที่สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย ต้อง สามจุดศูนย์ M คันนี้ครับ ทัก ไลน์ ไอ ดี มาจองด่วนครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ไมล์น้อยแบบนี้ หายากยิ่งกว่างมเข็มครับ
ถ้าคุณกำลังมองหากระบะ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ไม่ใช่แค่มีไว้คุย แต่ใช้งานได้จริงในทุกสภาพถนน คุณต้องหยุดดูคันนี้ครับ เพราะนี่คือเทพเจ้าแห่งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ จี ที Premium สี่ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบ ทำไมผมถึงกล้าเคลมขนาดนั้น เพราะ Triton รุ่นนี้มาพร้อมระบบ Super Select โฟร์ ดับเบิลยู ดี ทู ครับ กระบะค่ายอื่นขับ สี่ ได้แค่ทางฝุ่น แต่ Triton คันนี้ คุณสามารถปรับโหมด สี่ เอช Full Time โฟร์ ดับเบิลยู ดี วิ่งบนถนนยางมะตอยตอนฝนตกได้เลย เกาะถนนหนึบกว่า ปลอดภัยกว่า นี่คือสิ่งที่ Revo หรือ D-Max ให้คุณไม่ได้ครับ จะขึ้นดอย ลงห้วย หรือวิ่งทำความเร็วบนไฮเวย์ คันนี้กินขาด และนี่คือรุ่น จี ที Premium ตัวท็อปสุด ออปชั่นความปลอดภัยมาเต็มยิ่งกว่ารถยุโรป กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา จอดรถคันใหญ่ ๆ ได้สบาย มองเห็นทุกมุม ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งพลาด Blind Spot เตือนมุมอับสายตา เครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel สองจุดสี่ ลิตร ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า เกียร์ออโต้ หก สปีด ขับสนุกมาก ไมล์วิ่งมาเพียง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร สำหรับรถปี สองพันยี่สิบ ถือว่าน้อยมากครับ เฉลี่ยปีละหมื่นนิด ๆ รถสภาพสวยกริบ สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่าย ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จากป้ายแดงล้านกว่าบาท คุณได้ส่วนลดไปเกือบ ห้าแสน ผ่อน หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท ได้ขับตัวท็อป สี่ ดับเบิลยู ดี ระบบเทพแบบนี้ คุ้มค่าที่สุดสำหรับสายลุยครับ ทักไลน์ ไอ ดี มาจองด่วนครับ ระบบขับสี่เทพๆแบบนี้หายากครับ
สมัครเป็นสมาชิกแฟร์ดีทำเองได้ง่ายๆ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสองช่องทาง โดยหากใครใช้ระบบ iOS สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทาง App Store และระบบ Android สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านช่องทาง Play Store ต่อมาพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า Faird Partner เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเพื่อทำการกดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา และกดไปที่สมัครสมาชิก กรอกเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกดต่อไป กรอกรหัส โอ ที พี สี่ หลักที่ถูกส่งไปทาง เอส เอ็ม เอส จากนั้นกดต่อไป กรอกข้อมูลและรายละเอียดส่วนตัวให้เรียบร้อย ถ้าหากกรณีที่ท่านมีบัตรนายหน้า ให้กดมี และกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ส่วนกรณีที่ไม่มีบัตรนายหน้า ให้กดไม่มีได้เลย กรณีมีผู้แนะนำให้สมัครสมาชิกจากลิงก์แนะนำ รหัสผู้แนะนำจะขึ้นในช่องอัตโนมัติ ถ้าหากช่องผู้แนะนำไม่ขึ้นอักษรใดๆ สามารถระบุรหัส เอฟ เอ็ม หนึ่งสามเก้าหกสามแปด ในช่องนี้ได้ ตรวจให้ดีอย่าให้ผิดนะคะ จากนั้นกดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้งาน และนโยบายความเป็นส่วนตัว เมื่อท่านกรอกข้อมูลครบทุกข้อแล้ว กดที่สมัครสมาชิกได้เลย ตั้งรหัสพิน สี่ หลักเพื่อสำหรับการเข้าสู่ระบบในครั้งต่อไป เมื่อตั้งรหัสเสร็จให้กดยืนยันตัวตนแล้ว จากนั้นกดเข้าใจแล้ว ต่อมาให้กดกรอกรายละเอียดส่วนตัวให้ครบถ้วน หลังจากนั้นกรอกรายละเอียดในช่องขีดแดงให้เรียบร้อย และอย่าลืมกดยืนยันอีเมล ถ้าหากกรอกข้อมูลไม่ครบ ระบบจะไม่อนุญาตให้ใช้งานต่อ กรอกข้อมูลบัญชีธนาคาร ถ้าหากกรณีที่ไม่ทราบรหัสสาขา สามารถโทรสอบถามทางธนาคารได้เลย เมื่อกรอกข้อมูลในส่วนนี้ครบทุกข้อแล้ว กดที่บันทึก เพียงเท่านี้ก็ถือว่าการสมัครเป็นสมาชิกแฟร์ดีสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ